เดวิน ฮานีย์ถูกย้ายเป็นแชมป์โลกลาพัก โดยล่าสุดนั้นแชมป์โลกของ WBC ในรุ่นซูเปอร์ไลท์เวทพิกัด 140 ปอนด์ โดยเขาได้แจ้งกับทาง WBC ว่าเขามีสภาพร่างกายจิตใจและอารมณ์ ไม่พร้อมสำหรับการป้องกันแชมป์โลกที่ครองอยู่ และให้เปลี่ยนสถานะของเขาเป็นแชมป์โลกลาพัก โดยมีการเปิดเผยมาจากประธานสภามวยโลก WBC นายมัวริซิโอ สุไลมานว่า ทีมของเดวิน ฮานีย์พวกเขาได้ยื่นคำร้องให้ WBC เพื่อให้มีการแทนที่แชมป์ในช่วงที่เขาพักฟื้น เขายังไม่พร้อมชก สุไลมานกล่าว แม้ว่าในตอนนี้ผลการแข่งขันของทางเดวิน ฮานีย์กับไรอัน กาเซีย จะถูกเปลี่ยนให้ไม่มีคำตัดสินไปแล้ว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในเช้าวันที่ 21 เมษายน คือการที่เดวิน ฮานีย์ถูกไรอัน กาเซีย ชกร่วง โดนนับไปถึง 3 ครั้ง และถูกประกาศว่าเขาแพ้คะแนน ซึ่งเป็นครั้งแรกที่เดวิน ฮานีย์เจอกับสถานการณ์แบบนี้ โดยปกตินักชกในระดับนี้ พวกเขาจะต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูสภาพจิตใจ และดูเหมือนว่า WBC จะไม่ได้ให้เวลาเดวิน ฮานีย์มากพอ เท่าที่เดวิน ฮานีย์ต้องการ โดยแชมป์โลกที่ว่างลงนั้น WBC ก็ได้ออกประกาศให้ Alberto Puello แชมป์เฉพาะกาลของ WBC ในรุ่นซูเปอร์ไลท์เวททำการเจรจาชกกับทางซานดอร์มาติน เจ้าของตำแหน่งผู้ท้าชิงอันดับที่ 1 เพื่อหาแชมป์โลกคนใหม่ต่อไปนั่นเอง